เอ็ม จี จ่อเปิดตัว สอง รุ่นปลายเดือนมิถุนายนนี้ สวัสดีครับชาว Easy Car มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชม การเปิดตัวของ เอ็ม จี ที่หลายๆคนก็รอคอยนะครับ ว่าเมื่อไหร่เจ้า เอ็ม จี ห้า ตัว Minor Change นี้จะมาสักที แต่สุดท้ายก็มีกำหนดการเปิดตัวแล้วนะครับ และยังพ่วงมาที่กระบะ Extender ตัวใหม่ก็มีการเปิดตัวด้วยนะครับ ในงานมอเตอร์โชว์นี้ได้ชมแน่นอน ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากทุกท่านที่รักช่องนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ หลังจากที่บริษัทแม่อย่าง เอส เอ ไอ ซี นะครับ ได้เปิดตัว เอ็ม จี ห้า ไปแล้วที่ประเทศจีนนะครับ บัดนี้ก็ได้ถึงเวลาที่จะมาเฉิดฉายในบ้านเราแล้วนะครับ หลังจากที่มีหลายๆท่านรอคอยเจ้า เอ็ม จี ห้า รถ C segment แต่ราคา B segment นะครับกำหนดการเปิดตัวอย่างคร่าวๆนะครับของเจ้า เอ็ม จี ห้า น่าจะอยู่ปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น line-up ที่น่าสนใจของค่าย เอ็ม จี นะครับ เพราะว่า เอ็ม จี เนี่ยไม่มีรถเก๋งซีดานเข้ามาทำตลาดในบ้านเราเนี่ยนานแล้วตั้งแต่ เอ็ม จี หก และก็ เอ็ม จี ห้า ที่ทำตลาดในช่วงหนึ่งแล้วแป๊กนะครับผม แต่โฉมใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นหน้าตาใหม่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ทั้งภายนอกภายในไม่เหลือโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ เอ็ม จี ห้า ของตัวเดิมอยู่เลยแต่คาดเดาไว้นะครับว่ารุ่นที่จะมาเปิดตัวที่บ้านเราเนี่ยน่าจะไม่มีตัวเทอร์โบนะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่ทาง เอ็ม จี ได้วางไว้นะครับ ก็คือเจ้า เอ็ม จี ห้า เนี่ยจะวางตำแหน่งไว้ที่เป็นคู่แข่งของ Honda City นะครับผม ซึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มของรถ Eco Car นะครับ แต่ไซส์หรือขนาดรถเนี่ยจะไปขยับเท่ากับเจ้า Civic หรือว่า C segment เลยนะครับ ซึ่งถ้ามาดูที่ขนาดกันจริงๆนะครับ วัดขนาดกันจริงๆ ความยาวของตัวรถเจ้า เอ็ม จี ห้า นะครับ จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และก็ระยะฐานล้อก็จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเทียบสัดส่วนกันแบบมิลลิเมตรกันจริงๆ ก็ถือว่ามีความยาวมากกว่า Honda Civic นะครับ อยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรด้วยกันซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าตัว เอ็ม จี ห้า เนี่ยมีความโอดโถงและก็ความยาวของตัวรถเนี่ยใหญ่และก็ยาวกว่า Honda Civic เล็กน้อยนะครับผม ส่วนการวางตำแหน่งทางด้านการตลาดเนี่ยเป็นการวางตำแหน่งที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าทาง เอ็ม จี ได้วางตำแหน่งของเจ้า เอ็ม จี ห้า ไว้ที่ตำแหน่ง Eco Car นะครับ ซึ่ง Eco Car ก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะไม่แรงนะครับส่วนคู่แข่งโดยตรงก็น่าจะเป็น Honda City นะครับ และก็ Toyota Yaris นะครับ จากที่เปิดตัวอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ขนาดของตัวรถมีตัวรถที่ขนาดใหญ่นะครับ และก็ออปชันที่จัดเต็ม แต่ว่าขุมพลังเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม่แน่ใจอาจจะทำเทอร์โบหรือไม่เทอร์โบก็ได้ แต่ว่ารุ่นไม่เทอร์โบเนี่ยมีเข้ามาแน่นอน ส่วนราคาที่คาดไว้นะครับ ก็น่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน บาทนะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Honda City แล้วแล้วก็ราคาของ Honda City เนี่ยในตัวท็อปจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งมองแล้ว เอ็ม จี คงไม่วางราคาไปแตะถึงขนาดนั้น มาดูทางด้านขุมกำลังของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ และก็แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้า ส่วนเกียร์เนี่ยคงจะไม่ได้ใช้เกียร์ สี่ สปีดเหมือนอยู่ประเทศจีนนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเกียร์ แปด สปีดที่ใช้ในตัว แซด เอส นะครับ สำหรับใครที่เลือก MG ห้า นะครับ ก็ต้องแลกมาด้วยความสวยงาม แต่ว่าจะไม่ได้เรื่องความแรงนะครับ แต่จะไปได้เรื่องความสวยงามและความสปอร์ตของตัวรถนะครับ และก็เทคโนโลยีน่าจะมาจัดเต็มนะครับ iSmart น่าจะเต็มระบบอยู่แล้วสำหรับ เอ็ม จี และทาง เอ็ม จี ก็ยังจับมือร่วมกันมานะครับ กับเจ้า Extender โฉมใหม่นะครับ นั่นก็คือเจ้า Maxus ที เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนใหม่เกือบหมด แต่ว่าภายในเรายังไม่รู้นะครับว่าเป็นแบบไหนก็ต้องรอดูนะครับ เจ้า Maxus ที แปดสิบ เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครือของ แซก Motor นะครับ ที่ เอ็ม จี นำมาทำการตลาด ซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับว่า Maxus เนี่ยหรือว่า MGextender เนี่ยจะเข้ามาทำการตลาดในบ้านเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตลาดรถปิกอัพในบ้านเรานี่ก็หินหินกันทั้งนั้นนะครับ แต่ด้วยยอดขายของ เอ็ม จี ที่เปิดตัวมาในรุ่นแรกนะครับ ราคาตัวท็อปแต่ล้านนี่ก็ทำให้ลำบากนิดนึงนะครับในการตีตลาดในบ้านเรา แต่หลังๆเนี่ยก็มีการปรับลดราคาลงมา สองแสน ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันทำให้ยอดขายกระเตื้อง ซึ่งเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่ก็ขายไปได้ถึง สามร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับสำหรับยอดขายของเจ้ากระบะ Extender ส่วนขุมพลังก็น่าจะใช้ขุมพลังเดิมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับผม เดี๋ยวรอทาง เอ็ม จี นะครับ รอเปิดตัวให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนของเจ้ารถปิกอัพนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวภายในให้ดูว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรมามากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับ สอง คันนี้ได้เจอกันแน่นอนนะครับ ปีนี้เพราะว่ามีกำหนดการเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับ เอ็ม จี ก็ต้องเปิดตัวใส่งานบางกอกมอเตอร์โชว์แน่นอนนะครับ มาดูกันว่ายอดขายจะเป็นยังไง ก็ถือว่าน่าเล่นทั้งสองคันนะครับ แต่จะได้เปรียบนิดหน่อยก็น่าจะเป็น MG ห้า นะครับ ที่มารอบนี้มาแบบจัดเต็มเลย คิดเห็นยังไงครับกับค่าย เอ็ม จี ที่กำลังจะเปิดตัวรถสองคันนี้ ก็ช่วยคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่ชอบข่าวสารยานยนต์แบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกการกดติดตามของท่านมีความหมายกับชาว Easy Car นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ